นี่คือผลงานของแขวงทางหลวงจังหวัดพิจิตรใช้งบประมาณ 25 ล้าน ในการทำเขื่อนกันแนวตลิ่งพังนะครับ ใช้ได้ 1 ปีเศษ พังเสียแล้ววันนี้นายอำเภอและหัวหน้าส่วนราชการมาดูสถานที่ นี่คือจุดอันตรายนะครับ ขับมาอาจจะทรุดตัวได้
คือในความเห็นผมนะอย่าเพิ่งไปกล่าวหาหรือด่าใครก่อน ไม่งั้นพอพิสูจน์มาว่าเขาทำ
แล้วเอาไงต่อไปครับเนี่ย
ก็ บอกเป็นครั้งที่20แล้วมั้ง
เอาครั้งที่21อีกสักครั้งก็ได้ครับ
เอาจะให้ว่าไง
เอา ไงต่อไปครับ
เอาไงต่อไป
ไปประชุมเลย
พรุ่งนี้จะไปประชุมที่สำนักทางหลวงที่ 5เกี่ยวกับแผนการซ่อมเจ้าวิศวกรที่หรือผู้เชี่ยวชาญทางธรณีทางอะไรมาดูว่าจะซ่อมแบบไหน
ครับ
ตอนนี้ยังไม่มีข้อสรุป นะครับ
แล้ว แนวโน้มมันจะทรุดตัวไปต่อมาข้างในนี่ไหมฮะเนี่ยหรือว่าความปลอดภัยเป็นไงฮะ
อันนี้ตอบไม่ได้ เพราะมันเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติไม่รู้ว่ามันจะทรุดหรือไม่ทรุด ถ้าผมตอบไปพี่จะตอบได้ไหมล่ะ
เกิดมันทรุดขึ้นมาจริง
<laughs> ถ้าผมตอบว่าไม่ทรุดเกิดมันทรุด ก็ตอบลำบากไง ก็เราก็ป้องกันให้รถวิ่งทางนู้นไม่กระเทือนอย่างนี้
ครับ นี่คือเขื่อนแนวกันตลิ่งพังของ
ถามว่าน้ำจะขึ้นไหมเนี่ย
แขวงทางหลวงจังหวัดพิจิตรนะครับ
ยังเดาง่ายกว่า
ทำ งบ 25 ล้านบาทเกิดการทรุดตัววันนี้ทางนายอำเภอมาดูสถานที่ครับ
ไม่เกี่ยวกับวิ่งมาก ร่องน้ำ
ครับ
ไอ้คุ้งน้ำที่มันโค้งอย่างเงี้ยฝั่งที่น้ำพุ่งเข้าใส่มันจะเป็นเกือบทุกจุด
ครับ
จะเกิดอย่างนี้
ต่อจากไอ้
ไม่ใช่ว่าเรื่องไม่เคยเกิดมันเป็นเรื่องเกิด
ปูนหินเนี่ย ใต้นั้นน่ะที่ตากข้าวเนี่ยมันเป็นปูนหมดแล้ว
อยู่แล้ว
นี่คือแนวเขื่อนกันตลิ่งพัง
เป็นไผ่หลวงไผ่ลงผล
วันที่ 12 นี่มันสุด12เดือนเนี้ยเนี่ยลองทำมายืนดูค่อยๆทรุดลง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 ไปเลย
ไม่ค่ะ
คนละตำบลนี่ตำบลอะไรเนี่ยฝั่งเนี้ย
ประมาณ
อ๋อขมัง